สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กับผม KaitoTH วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Blue Lock กันอีกแล้วเย้ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิว Sae เนื่องจากพี่แกได้รับการเลื่อนระดับเป็น World Class โอเค มาเริ่มการรีวิวในเกมสนามแล้วมามาดูกันที่ skill แรกก่อน Arm Sweep จะเป็นการดึงศัตรูนั่นเองมานี่ มาอย่างโกง ขอดูระยะแป๊บหนึ่ง ระยะนี้ ถึงนี่เกอ อ่ะตรงนี้ล่ะตรงนี้ โอ้โห ถึง งั้นแม่เหล็ก แม่เหล็กก็ชัดไปเอาลูกบอลมาดิ <laughs> โหถ้าตรงนี้ถึงนี่อย่างฮานะ ปึ๊บ ไม่ถึง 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 หูอย่างไกล โอเค skill สอง Meta Vision มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็สามารถรู้ได้อีกฝ่ายใช้อะไรนี่ชิกิลิ เห็นไหมเราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เหมือนจะบอกตำแหน่งด้วยนะว่าแบบควรยิงตรงไหนแบบไม่แน่ใจว่าใช่บอกตำแหน่งหรือเปล่าหรือคิดไปเอง มันแบบโกงๆมันเรืองแสงอ่ะ นี่คือยิงธรรมดาไม่รู้เหมือนกัน Meta Vision ทำให้ยิงแรงขึ้นหรือเปล่า โอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับแรง มาส่วน skill ต่อไปถ้าครองบอลนี่ skill หนึ่งกับสองจะเปลี่ยนจาก Perfect Pass ไม่ดิ จาก Arm Sweep กับ Meta Vision จะเป็น Perfect Pass กับ Magician Turn Perfect Pass ก็จะเป็นการส่งให้เพื่อน แต่ไม่มี โอเคมาเริ่มที่ Magic Turn เห็นว่าถ้ากดมันจะเป็น skill Heel Flick ด้วย ปึ๊บหนึ่ง หาเราสอดเป็น Heel Flick กระโดดปึ๊บไม่ได้ <laughs> นึกว่าทำได้ โฟ มีใช้สองซาเอะก็ต้องโฟซาเอะดิ ชึบมีกดหลบได้สองครั้งโคตรเอาปึ๊บ โอ้ย Heel Flick Beautiful shoot เออ เข้าด้วย แต่ลูกมันเบามาก แบบทำมาทำไม มา มารีวิว ulti ดีกว่า อืมฉันจะเลื่อนระดับของเกมนี้ขึ้น มีเพียงแค่คนโง่เท่านั้นที่ไส้ลามของฉัน และจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนไอ้ skill พวกนี้ก็ไม่เปลี่ยน ก็ยังเป็น ชึบชึบ skill เดิม สามารถใช้ Meta Vision ได้ Magic Turn Heel Flick แต่ที่เปลี่ยนก็คือ ulti นั่นเองบอกเลยแอนิเมชันค่อนข้างแจ่มอ่ะ Universe Surpass Me ฮึบ อืม พุ่งเข้าไป ยัดเลย ตุ้ม โก้ นี่ นี่คือ skill ของไซนั่นเอง โอเค เดี๋ยว ลองเอา Sae ไปลุยเซิร์ฟนอกกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟนอกแล้ว ไหนมาดูสิ มาละ มาละ เฮ้ย arm sweep ดึงเลย เฮ้ย หลบหลบหลบ ชึบ Meta Vision โอ้ย มาแล้ว ฮึด สไลด์ ตุ้ม โอ้โห รับได้ มาดิ ป้องกัน โอ้ย บาจิระ โอ้ย สไลด์ โอ้ เฮ้ย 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 เอาไงเพื่อน นี่ beautiful shoot มา มาอะไร เรายังมี Meta Vision แล้วก็พุ่งเข้าไป ส่งมา <laughs> ฉันจะอีโก้ โห มีดอนโรเลนโซ ส่งมาเลยเพื่อน อ้าว จะเล่นคนเดียวเออ ได้นะ มง เอ้ย มงไม่ได้ ระวังโดนดึงแขนเสื้อนะ เฮ้ย ดึงแขนเสื้อ <laughs> สวย ยิ่ง ตุ้ม เย้ บอกเลยอย่างโกง <laughs> มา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  มันต้องมีสักลูกของเราสิ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สี่ศูนย์ โอ้ สี่ศูนย์เลย เฮ้ย เจ็บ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 โอ้ เอาปิงปิงปิง โอ้ย Meta Vision อือ เอาหูโดน โอ้ย แย่แล้ว ไม่นะ มันยิงเข้าไปแล้ว ซาเอะเหมือนกันด้วย น่ากลัวจัง มา ฝั่งนู้นไม่มีนี่ว่า เฮ้ย งั้นฉันนี่แหละจะเป็น goal striker มา มาแล้ววิ่งแล้ว ตำแหน่งโกอะไรไม่สน ฉันต้องเป็น striker number one เอ้ย เอ้ย ไอ้จิบหายละ เฮ้ย มา เอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้ใครเห็นมั่งลูกทะลุไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี โอ้ no เกมจะเลื่อนระดับขึ้น มีเพียงแค่คนโง่นะที่จะวิ่งไล่ตามฉันแล้วจะได้เห็นสิ่งนั้น เข้ามาเลย ใส่ โอ้ใช้โดนซะด้วย โอ้โหอักษรขึ้นเต็มจอ จากมุมเตะมาทางนี้แน่นอน นี่ ถ้าลูกเข้าปิดคลิปทันที เอ้ยไม่เข้า เฮ้ยแย่ละต้องรับให้ได้ต้องรับให้ได้ ลูกตัดสิน เฮ้ยได้ มาสิ เมจิกเธอไม่เบต้าวิชั่นโว้ยมาละ วิ่งไปวิ่งไป เอ้าจิบห้าเอาลูกอยู่กับใครอะเอ้าไม่ได้อยู่รู้แล้วโอ้เอาเอาเมตาวิชั่นพามึน What เมตาวิชั่น คือหยัง จัดไป เย้ดอนโดเรนโซ ยิงไปเพื่อน ฉันรู้นายทำได้ โอ้โหลูกเบามาก แจก เฟิร์น โอ้โหลูกได้ฝั่งมัน มาไหมมาไหม ไม่มาหรอก ดูซิจะส่งให้ใคร โอ้โหทีมดำหมดเลย thank you Beautiful shoot เอ้ยได้แล้วหนึ่งลูก นี่เป็นไงล่ะ เอ้ยอย่าบัง เป็น <laughs> ไงล่ะโกไซเกอร์ อย่างนั้นก็ได้สร้างผลงานแล้วนะหนึ่งแต้ม เฮ้ยอะไรอะ What คืออะไรอะ ทำไมอยู่ๆก็พุ่งมา โอเค เอาไงเพื่อนเอาไง ว่างครับว่างเฮ้ยนี่ยิงได้ ชูด ชิบหายชิบหาย อย่านะกูดึงแขนเสื้อจริงๆนะ โอ้โหดอนโลเรนโซ ซ้ายขวาหน้าหลัง มาสิมา เอาเลยเพื่อน ชูโต เออ เอาให้ได้อันติ อ้าว อย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิ ไปเลยโกไซเกอร์ number one คลิปนี้จะติดลิขสิทธิ์ Blue Lock ไหมเนี่ย เพลง Blue Lock เต็มเลย ขอร้องละ เฮ้ย ซ้ายขวา เด้ง สวย อืมฉันจะเลื่อนระดับของเกมนี้ขึ้น มีเพียงแค่คนโง่เท่านั้นที่วิ่งตามฉันได้ แล้วจะได้เห็นสิ่งนั้นยังไงล่ะ บุกเข้าไป ฮึบ เอา ฮะ ส่งไปไหน ส่งมา เออ เออ เกม โอ้ โอ้จบแล้ว ยังไม่ได้ใช้อันตีเลยอ่ะ ก็โอเค ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ